ตำหมูยอค่ะ หมูยอแบบเส้นนะคะ โอ้ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ ตำหมูยอแบบเส้นนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะหน้าตา จัดจ้านดีไหมคะ มาเดี๋ยวจะตักใส่ครก ใส่จานแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะ เป็นยังไงคะ ตำหมูยอค่ะ นี่ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟ สายตำต้องมานะคะ สายตำต้องมานะคะ วันนี้ทำเป็นหมูยอแบบเส้นค่ะเพื่อนๆ นะคะ มาเลยค่ะ ใครแวะผ่านมาทางนี้มากินตำหมูยอแบบตำธรรมดาค่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่มะเขือเทศเลยนะคะ มานะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปค่ะ
วันนี้ได้กินตำหรือยังคะ มาค่ะ นี่คือตำหมูยอค่ะ ตำหมูยอแบบเส้นนะคะ ให้ดูจะๆ เลย รสชาติสะใจค่ะ เผ็ด เผ็ด หวาน เปรี้ยว แล้วก็นัวค่ะ มานะคะ นี่ค่ะ มาแซ่บๆ ด้วยกันจ้า นี่หน้าตาคนตำเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิป มาแซ่บๆ นำกันนะคะเด้อ